สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bennie Oppa นะครับ ข้างหลังนี้ทุกคนคงเดากันไม่ยากนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาอัดคลิปทำอะไร unbox กล่องของขวัญวันเกิดนั่นเองนะครับ เราจะมาดูทีละอันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับจากงานวันเกิดปีนี้นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ของชิ้นแรกที่ได้ในงานเลยเนี่ย กันดั้มเย้ นะฮะตัวนี้เป็น Strike Gundam Real Grade ด้วยเป็นเกรดที่ผมชื่นชอบ มันค่อนข้างที่จะละเอียดตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าห้องผมมีพื้นที่จำกัดไม่สามารถที่จะตั้งตัวใหญ่กว่านี้ได้นะครับเราก็จะมาเปิดดูข้างในกันนะครับ นี่นะฮะมีโน้ตด้วยนะครับ อันนี้จากฟางนะครับ Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ยังเลขสองอยู่เนาะ แน่นอนยังไม่เลขสามขอให้สุขภาพแข็งแรงมีงานให้น้องคนนี้มาหาเรื่อยๆ รักและเป็นห่วงเสมอ รู้ได้ไงว่าเป็นน้อง ฮะ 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 หวังว่าจะชอบของขวัญชิ้นนี้ที่น้องให้ฮะ และถ้ามีเวลา ต่ออย่าลืมอวดน้องนะ เดี๋ยวจะมีตัวอื่นตาม ว้าว <laughs> จะรอนะฮะ ผมยังไม่ต่อตอนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าต่อนี่ก็คือคงไม่ได้นอนนะ โอเคแล้วมาต่อชิ้นต่อไปอ่ะใกล้มือเลยแล้วกันนะ นี่น่าจะมาพร้อมกับ พวกห่อห่อพวกนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิด ขอบคุณมากนะสำหรับเสบียงนะ รู้ได้ไงว่าผมอดอยาก <laughs> ต่อกันที่ชิ้นต่อไป เออ จะบอกว่าที่จริงแล้วชิ้นแรกที่ได้ของวันคือชิ้นนี้นะฮะ มาจากคุณณัฐฐาไซนนทรีนะครับ ก็ได้ตั้งแต่เช้าเลย ถือว่าไปรษณีย์นี่แบบ เฮ้ย เลิศมากนะครับ ฟึบฟึบฟึบแม่เถื่อนมากไม่มีคัตเตอร์ เฮ้ยชาฮัลลาอโยยะภาษาอะไรวะ <laughs> สไปเดอร์แมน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 มันเลิศมาก Iron Spider ตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะ โอ้สวยมากๆ ว่าจะตั้งโชว์ไว้ที่ชั้นเนี่ย อันนี้มาจากน้องไอรีนจาก เคบัว ไม่ใช่ เคเกิร์ล <laughs> โทษทีขอบคุณมากจริงๆนะ เดี๋ยวจะโซยให้หมดเลย อันนี้ของใครไม่แน่ใจจำไม่ได้นะ เป็นซันไบต์ สี่ห่อนะก็ ประทังชีวิตไปได้อีก พักใหญ่ๆนะฮะตุ๊กตา กวางเรนเดียร์นะครับ อันนี้อันนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยมาจากเบนเทนนะแต่มันหน้ามันบวมๆนะ น่าจะเป็นแบบเอาหน้าเราไปใส่ใช่ไหม <laughs> มาคอมเมนต์บอกด้วยนะ มาเป็นถุงเลยนะครับ อันนี้น่าจะมีของคนอื่นปนมาด้วยนะ นี่เลยมาแล้วนะ อันนี้เป็นตุ๊กตาที่แบบ ถ้าจำได้ผมเคยโพสต์ว่าแบบเฮ้ยชอบนะนะก็ได้มาจริงๆด้วยนะ น่ารักมากจริงนะ มีจดหมายด้วยนะ เดี๋ยวผมแกะอ่านเลยแล้วกันนะ จากมูน่านะครับ อ่าใช่ใช่ใช่นะฮะ มีรูปไอรอนแมนด้วยนะฮะ วาดน่ารักมาก Wishing you special happiness wonderfully memory second all the best on your birthday and every day ขอให้พี่เบนซ์มีความสุขมากๆนะคะ from Muna นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ ชอบมากๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแบบจากน้องคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ เป็น Star Lord น่าจะเอาไว้ปักดินสอนะข้างล่างมีรูอย่างเงี้ยนี่นี่นี่เป็น Star-Lord นะน่ารักมากนะขอบคุณครับไหนข้างในมีอะไรอีกอ่ะอันนี้มีจดหมายจากน้องนะครับ To พี่เบนสวัสดีค่ะฉันชื่อเบนอ๋อน้องเบนสวัสดีครับ ฉันเป็นคนหูหนวกยินดีที่ได้พบค่ะพี่เบนยินดีเช่นกันครับฉันเคยเจอกันเอ่อจำได้หรือเปล่าเจอกันที่เมืองทองธานีวันนี้เป็นวันเกิดพี่เบนก็สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดในสิ่งที่ดีงามขอให้ตั้งใจทำงานด้วยอนาคตมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะ <laughs> หมายความว่าไงหมายความว่าไงครับน้องเอ่อน่าจะหมายถึงว่าเอ่อ ขอให้อนาคตสดใสอะไรประมาณนี้มั้งก็พี่ก็จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะพี่จะไม่ตายนะน้องก็สอนในงานนะวิธีการเรียกชื่อของผมเนี่ยภาษามือแล้วทำงี้แปลว่าหล่อมากนะฮะ เอออันนี้อันนี้นี้เป็น ไอหมีสามตัวเนี่ยนะเป็นหมอนนิ่มๆนะสอดมือเข้าไปแล้วก็นอนได้ขอบคุณมากฮะ ผมชอบงีบหลับนะก็จะใช้อันนี้ในการนอนนะฮะ หมีและนี่คือรูตุ่นหมีเหรอ <laughs> เขาบอกว่าอันเนี้ยมันใช้ดูดกลิ่นได้นะฮะให้เอามาดูดกลิ่นด้วยนะเออเขาเขียนไว้ในโน้ตนะผมก็ <coughs> กลิ่นเป็นแบบ ไทยๆจีนๆใบไม้ใบชาอะไรประมาณเนี้ยนะฮะมันใช้เอาไว้ดูดกลิ่นนะฮะก็ขอบคุณมากนะฮะชิ้นต่อไปมาที่ชิ้นนี้มันเป็นหมอนว่ะ มันเป็นหมอน อ่า อิราคุมะนะฮะหมอนใส่คอฟึบเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็นอนอันนี้มีการ์ดด้วยน่าจะ ของอันนี้หรือเปล่าเนาะก็ to Bennie Oppa นะไปถ่ายรูปด้วยกันนะ happy birthday นะขอให้มีความสุขมากๆนะครับจากน้องเฟิร์นนะขอบคุณมากๆเลยนะครับปากกาจากน้องคนหนึ่งนะครับเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนกันแน่น่ารักมากๆนะครับก็อันนี้ด้วยนะน่าจะมาจากอีกคนนึงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็นสไปเดอร์แมนเหมือนกันขอบคุณครับนี่ครับยังไม่หมดนะฮะมีหมีบราวน์ด้วยนะฮะวันนั้นผมงงมากว่ามันคืออะไรนะเห็นไหมมันยืดขาออกมาได้เว้ยน้องเขาก็มาตอบนะฮะบอกว่ามันเอาไว้วางมือถือนะฮะก็คือวางไปปุ๊บแล้วก็ยืดขามันออกไปปุ๊บแล้วก็เอามือถือมาวางแนวนอนนะฮะขอบคุณครับยังไม่หมดนะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะหมีเล็กก็ต้องมีหมีใหญ่ หมีใหญ่หมีบาว <laughs> ใหญ่มากเอาไว้หนุนนี่แบบสบาย ต่อที่อันนี้นะวันนี้เราได้เสื้อมานะครับเป็นเสื้อเสื้อยืดนะ oversize อุ้ยสุดยอดสวยมากนะชอบใส่เป็น oversize นะครับเพราะว่ามันสามารถยัดใส่กางเกงหรือว่าเอามาปล่อยชายยาวๆแนวๆได้นะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใส่ถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวนะใส่และเท่แน่ๆเลยขอบคุณมากนะทางร้านเสื้อผ้านะฮะอยากจะให้ผมใส่ถ่ายรูปรีวิวก็สามารถส่งมาได้นะครับก็เปิดช่องทางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ <laughs> โคตรตรงไปตรงมานะขายของตลอดเวลา มาอีกแล้วตุ๊กตาสไปเดอร์แมนน่ารักมากๆเลยนะครับมันมีแฝดมันด้วยนะอันนี้นี่แกะออกมาแล้ววันงานไม่ได้แกะเพิ่งมา unbox ที่บ้านนะฮะก็เลยเข้าใจนะว่าสิ่งที่น้องบอกคืออะไรนะน้องบอกว่ามันเป็นแฝดสไปเดอร์แมนอ๋อโอเคฮะมันเป็นซีรีส์เดียวกันนะเดี๋ยวจะเอาไปไว้บนเตียงนอนแน่นอนนะผมชอบมากสไปเดอร์แมนเนี่ย นี่น้องคงคิดว่าพี่หน้าโทรม <laughs> น้องก็เลยเอามาสก์หน้ามาให้นะครับนี่บำรุงผิวเข้าไปขอบคุณมากนะเดี๋ยวจะเอามาใช้นะครับ ในถุงนี่อีกอันหนึ่งนี่ ดูสินี่นะครับมันเป็นอันนี้ เป็น mini standee นะฮะรูปตัวผมเองเฮ้ยคูไม่เบาอ่ะแกะประกอบเลยแล้วกันนะครับ นี่ มาโชว์แกะ นี่เสียบประกอบไปอย่างนี้นี่ก็จะตั้งได้นะเดี๋ยวผมเอาไว้ตั้งบนโต๊ะทำงานนะตรงนี้เลย กระดาม สุดยอดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะว่ามันมีอะไรนะฮะ บอกว่าของขวัญอาจไม่ค่อยถูกใจงบมิพอซื้อมาเวล <laughs> แต่ขอให้ Bennie Oppa มีความสุขมากๆนะ Happy Birthday ค่ะจากมินจี้นะครับขอบคุณฮะเป็นหมวกนะครับนี่เฮ้ยเท่ไม่เบานะ ว้าวของขวัญเป็นอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นมาเวลนะฮะชอบหมดนะครับขอบคุณมากนะฮะมางานวันเกิดผมก็ดีใจมากแล้วนะครับต่อกันที่อีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้จำได้นะฮะวันนี้น้องทั้งสองนะฮะนี่เลยนะของที่น้องให้มาเป็นแก้ว Star Wars ว้าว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 ใหญ่มากๆนะครับกินอะไรก็อิ่มนะฮะกินน้ำไปก็ปวดฉี่ทั้งคืนนะจริงๆ <laughs> นี่ ข้างใต้นะมาจากดิสนีย์แลนด์ด้วยนะไม่รู้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่ไหนมา ที่รู้ๆคือ Made in Thailand <laughs> ครับก็ชอบมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับแถมลูกอมมาด้วยทุยไม่ใช่นะมันคือสารกันบูดทุยไม่ใช่นะจะบูดอะไรล่ะแก้วนี่ไงมัน เออซองกันชื้นนะครับชอบเอาไปแช่น้ำแล้วมันจะระเบิดปุ้ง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 ใครไม่เคยเล่นลองเล่นดู มันอันตรายปะวะใช้จักรยาน ในการรับชมนะ <laughs> วิจารณญาณเว้ย มาแล้วนะครับ Super Hero Mini Series นะฮะเป็นตัวต่อนะครับอันนี้เป็นโลกินะฮะ Iron Man นะครับ Spider-Man นี่เลยนะฮะทั้งสามกล่องนี้เดี๋ยวผมจะเอามาต่อแล้วก็วางไว้บนโต๊ะทำงานข้างหลังนี้นะฮะเป็นกำลังใจในการทำงานที่ดีมากๆนะครับมีจดหมายด้วยนะฮะถึงพี่ที่หน้าเหมือนน้องควาลินวันนี้พี่จะเป็นพี่หรือจะเป็นร่างทรงคะ <laughs> ร่างทรงได้ข่าวว่า จะโดนจับแล้วนี่ <laughs> เราเราไม่เล่นเดี๋ยวเราโดนมากเลย มาเป็นตุ๊กตาอีกแล้วนะมันคือตัวอะไรอ่ะมันคือหนูแฮมสเตอร์หรือมันจะเป็นแมวหรือมันจะเป็นหมีแต่หางงี้ว่ะมันก็น่าจะเป็นแรคคูนปะตัวใหญ่มากนุ่มนิ่มด้วยนะนุ่มนิ่มหน้าบูบี้เลยนะมีของอย่างอื่นด้วยนี่ มีปากกาสุดเบลแล้วก็มาอีกแล้วมาอีกแล้ว Sleeping Mask นะฮะกูต้าก็มาว่ะเออนะ มีของ Beauty มาให้รีวิวอีกแล้วนะฮะเราเพิ่งปล่อยคลิปไปนะฮะมีจดหมายด้วยนะเนี่ยน้องน้องให้มาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งข้อความมันก็พอๆกับเชิญร่วมปิดทองฝังลูกนิมิต <laughs> มันแยกประโยคกันมาถ้าเกิดว่ามันรวมๆกันแล้วพี่ต้องเอามาต่อจิ๊กซอว์ น้องเห็นพี่เป็นดาวินชีโค้ดเหรออะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะลายเซ็นน่าจะเป็นอันสุดท้ายนะ โอ้ยมีอีกมีอีกว่ะมีอีกมีอีกมีสามใบเราเรียงข้อความผิดหรือเปล่านะแต่ว่าก็ประมาณนะ Happy Birthday ค่ะพี่เบนซ์งานเงินปังปังนะคะ คิดถึงสมัย เอส คิว ไฟว์ ว่ะ โค <laughs> ตรเก่าอ่ะ นะไม่รู้ว่าชอบของที่ให้ไหมนะฮะอ๋อแล้วก็ต่อด้วยอันนี้แต่ว่าตั้งใจให้นะคะฝากดูแลด้วยนะขอให้มีแฟนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะหน้าเด็กตลอดกาลจริงแก่บ้างก็ได้โอเคเราเรียงถูกแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับของนะฮะแต่ก็ยังไม่หมดนะฮะมันมีมีอีกนะอันนี้ก็เป็นมาสก์หน้าอีกแล้วนะอีกอย่างหนึ่งนะโพสต์อิทที่น้องเขาใช้เหลือล้อเล่นก็กัดน้องก็ไปเรื่อยนะฮะมาที่ดอกไม้กันบ้างดีกว่าอันนี้เป็นดอกไม้แห้งนะว้ายขอบคุณมากนะหอมหอมดีแล้วก็อันนี้มาจากนานะนะครับอ่า เขาพูดภาษาอังกฤษหน่อยแล้วกันนะอันนี้ Happy birthday dear Benz nice to meet you นะฮะ from Nana Thank you so much for your flowers I like it so much Thank you for your coming ยังไม่หมดเรามากันที่พี่บิ๊กกายนะฮะพี่หมีตัวนี้ โหหนักหนักมากมันใหญ่จริงๆใหญ่ที่สุดที่ได้ในงานแล้วนะตัวนี้เขาบอกว่านี่ตุ๊กตาทำเองด้วยเพราะที่บ้านเป็นโรงงานผลิตตุ๊กตานะฮะไว้อาจจะทำตุ๊กตาเป็น Bennie Oppa ก็ได้นะ อยากได้เปล่าอยากได้เปล่าขายไม่แจก ใครใครอยากได้ไหนลองมาซาวเสียงกันหน่อยนี่เรามาถึงไคลแม็กซ์ของวันนี้ดีกว่า กล่องนี้เลยนะเรียกว่าเป็นโอ้โหขุมทรัพย์อันมหาศาลนะเปิดกล่องมาในงานนี้คือว้าวอ่ะ นี่ โอ้โหเยอะมากนะข้างในเป็นอะไรข้างในเป็นอะไรเห็นแล้วของเล่นนะโอ้โหเห็นแล้วแบบ อะดรีนาลีนฉีดสูบฉีดเลือดพล่านได้มาจากมินนี่นะตกใจมากๆที่แบบโหเปิดกล่องมาแล้วแบบมันมันแพงนะอย่างเนี้ยผมลองตีราคานะจากคร่าวๆนะที่เคยไปศึกษาราคาดูกล่องนี้น่าจะประมาณ เจ็ดแปดพัน ได้นะครับเรามาดูกันทีละอย่างนะว่ามีอะไรบ้างอันนี้เลยนะอุ้ยซีรีส์นี้ผมก็ชอบมากนะอันนี้เป็น Cos Baby นะครับพวก character Marvel นะอันนี้ก็เป็นซีรีส์ของ Infinity War เหมือนกันนะครับ Spidey Iron Spidey นะครับนี่มันเป็น Light Up Function นะครับก็คือไฟที่ตาเปิดได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่เรามาแกะดูกล่องนี้กันเลยดีกว่านะครับกล่องมาฟึบ สวยๆได้ใจมากแล้วนะฮะดู นี่ฮะให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะอันนี้สามารถที่จะหัวดุกดิกได้เหมือนกันอุ้ย การลงสีดีมากเลยอ่ะเป็นแบบเงา metallic นะครับต่อกันที่ตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปก็ยังอยู่กันที่ Cos Baby เหมือนกันนะ Light Up Function เหมือนกันนะฮะก็คือตาเปิดไฟได้เปิดออกมานี่ให้ดูใกล้ๆนะครับโดยรวมหมุนอย่างสง่างามนะหัวก็ดุกดิกได้ตามสไตล์ Cos Baby ทุกตัวนะฮะยังไม่หมดยังไม่หมด Iron Spidey อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Light Up and Magnetic Function อันนี้คือทั้งเปิดไฟได้แล้วก็มีแม่เหล็กด้วยสามารถเอาไว้ติดที่ผนังที่เป็นเหล็กนะมันก็จะแบบเหมือนเกาะผนังได้ นี่นี่เลยนี่แหละหัวดุกดิกดุกดิกเปิดไฟได้นะวับแวบสีทองสวยงามนะเห็นไหมสังเกตดูที่ขาแล้วก็แขนนะครับอันนี้จะเป็นแม่เหล็กเล็กๆนะสามารถเอาไปดูดติดกับตรงที่เป็นเหล็กได้ก็เท่เลยนะเหมือนเกาะผนังบ้านได้เราก็จะเอาติดไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับมีตัวจิ๋วอีกนะฮะโอ้โหยังไม่หมดนี่หนึ่ง สอง สามนี่อันที่สี่แล้วนะฮะ แกะดูนะฮะ โอ้โหอันนี้เป็น Iron Spider นะมินิ Iron Spider นะครับ Iron Spidey สี่อย่างเข้าไปแล้วมาดูอย่างที่ห้ากลับมาที่ Spider-Man Homecoming เป็น Cos Baby เหมือนกันนะฮะโอ้ยอันนี้ Spider-Man Web Swinging Cos Baby นะฮะ แงะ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 แกะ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  อันนี้นะเราแกะให้ดูกันชัดๆตรงนี้เลยนะครับ กลายเป็น Toy Review Channel แล้วเนี่ย Bennie Oppa Toy เป็น Web Swing นะฮะโอ้โหสามารถติดไว้กับผนังตรงนี้ตึ๊บตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ก็จะเหมือนห้อยหัวได้ฟิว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 ต่อเลยนะฮะเรายังไม่จบกันง่ายๆนะฮะวันนี้นี่เลยนะฮะซีรีส์ Infinity War เหมือนกันนะก็จะเป็น Iron Spider นะครับแต่ว่าคนละท่ากันเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันจะเป็นท่าปล่อยใยตัวนี้ก็ท่าคล้ายๆกันแต่ว่า สีมันจะออกต่างกันอันนี้จะเป็นฟ้า น้ำเงินสว่างกว่าอันนี้จะเป็นน้ำเงินเข้มนะครับแถมมีขาแมงมุมอยู่ข้างหลังด้วยเฮ้เห็นไหมเดี๋ยวให้เทียบสีดูนะครับเป็น toy review แล้วจริงๆนะอันนี้เป็นน้ำเงินที่สดใสนะอันนี้จะเป็นแบบ สีเข้มๆเท่ๆ dark dark หม่นๆหน่อยอุ้ยสวยมากเลยอะตัวเนี้ยมาถึงอันสุดท้ายแล้วในนี้นะฮะ นี่ อันนี้ว่ะ Iron Spider อีกแล้วนะ Iron Spider-Man นะครับนี่จาก เอส เอช Figure Art นะครับเป็นกล่องใหญ่ เลยเดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง มีมือให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่เป็น Extra นะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมี ต่างการโพสไปแต่ละท่านะทำให้เล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะมีลูกตาให้เปลี่ยนด้วยเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ เป็นจุดเด่นของ Spider-Man เวอร์ชันนี้นะคือสามารถ คิ้วหลิวตาได้นี่ เฮ้ย อ่า เอาอันนี้ออก เอาพลาสติกออกก่อน พลาสติก พลาสติก เนี่ยจุดขยับดีมากๆ มีโหเราศึกษามาดีนะ เรียกว่าตรงนี้เป็น butterfly joint นะครับ สามารถที่จะแบบเหมือนโยก เนี่ย ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าปีกนะ สามารถที่จะแบบขยับได้สมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะ ด้วยความที่มันเป็นสไปเดอร์แมนท่า pose มันยากนะ ท่ายากมันเยอะ นี่นะครับ ผมได้ดูรอบๆแหมเพื่อความสวยงามอีกรอบหนึ่งนะ อันเนี้ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ของตัวไซส์เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมมีตัวไซส์นี้อยู่ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับ เอาไปตั้งโชว์ด้วยกัน นี่เลย นี่เลยนะฮะ นี่ นี่เป็น หนึ่ง สอง สาม และตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะฮะ ที่จะเอามาตั้งไว้ด้วยกัน สวยงาม และสำหรับวันนี้นะฮะ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ นะ เรามีโอกาสมานั่งทำคลิปอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับ แล้วก็ชอบของขวัญจากทุกคนมากๆนะฮะ สำหรับการอ่านและรีวิวหางตัวอะไรพวกนี้นะครับนะฮะ ผมจะทำเป็นคลิปแยกมาแล้วกันนะครับ บอกนิดนึงแล้วกันว่าคนที่ไปงานเนี้ยจะได้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นการออกแบบของผมเองนะครับ ซึ่งนี่มันจะมีส่วนของหางตัวที่ฉีกขึ้นมาได้นะ ก็จะให้ใส่เลขที่นั่ง มีคำถามนะฮะ คลิปหน้านะผมจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่องคำถามใช่ไหม เดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้านะ เพราะคลิปนี้น่าจะยาวมากนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะ ขอให้สนุกกับการ unbox ของนี้นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะ ก็จะมีคลิปอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่จะทำให้แตกลายออกมาจากคอนเซปต์รายการเดิมๆนะให้มันหลากหลายยิ่งขึ้นนะ ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบหรืออยากจะเห็นอะไรแปลกใหม่ในช่องนี้บ้างนะครับ สามารถบอกกันได้ เพราะว่าผมตามอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ก็มีข้อสงสัยก็พิมพ์ถามกันมาได้นะ แล้วก็ยังไงนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชม I love you so much นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะฮะ อันยอง เราก็จะจ้องหน้าทุกคนอย่างนี้แหละ เรามาเล่นจ้องตากันดีกว่านะ ไปสักทีสิ เฮ้ย เทปมันก็ยังไม่ตัดเนาะ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากไว้อีกหน่อยนะสำหรับ ไลน์ สติกเกอร์ของ Bennie Oppa Channel นะครับ วันนี้วางขายแล้วใน ไลน์ Sticker Shop นะครับ สามารถโหลดกันไปใช้ได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ ไปแหละ บ๊ายบาย